เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ศูนย์สงเคราะห์ผู้สูงอายุคามิลเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์จังหวัดปราจีนบุรีเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้านสถานชีวาภิบาลตามมาตรา 3 ให้บริการดูแลผู้ป่วยใน 3 กลุ่มได้แก่ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงผู้ป่วยติดเตียงและผู้ที่ต้องการดูแลแบบประคับประคองจากการสนับสนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปัจจุบันศูนย์แห่งนี้มีผู้ดูแลหรือ caregiver จำนวน 11 คนให้บริการดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีกว่า 70 คนโดยให้การดูแลแบบองค์รวมทั้ง 4 ด้านได้แก่ร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณช่วยให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลอย่างมีมาตรฐานและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
สังคมไทยกำลังกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบเนาะส่วนอำเภอศรีมโหสถเนี่ย เกิน 20% ไปแล้ว ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะตามมาด้วยปัญหาสุขภาพ แล้วเมื่อมีภาวะเจ็บป่วยที่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพิงจริงๆเนี่ยที่ศูนย์คามิเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์แห่งนี้นะคะ ซึ่งดูแลผู้สูงอายุที่มีระยะสุดท้ายเนี่ยโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนของสปสช.แต่เดิมอ่ะเขาก็รับภาระด้วยตัวเอง ตอนนี้มีโครงการดีๆ ช่วยเหลือให้เขาแบ่งเบาภาระไปนะคะ
ตั้งแต่ปี 2545 มาจนถึงปัจจุบัน เราดูแลผู้สูงอายุมากกว่า 300-400 ท่านแล้ว ผู้สูงอายุที่อยู่กับเราจะอยู่ในแบบครอบครัวเจ้าหน้าที่ของเราที่เป็น CG แล้วก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับลูกที่อยู่ที่บ้าน คอยดูแลเอาใจใส่ในเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วย ความเป็นอยู่ และดูแลในเรื่องของยา โรงพยาบาลศรีมโหสถ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นผู้ที่ช่วยเราอย่างมากในเรื่องของการรักษาในเรื่องของการดูแลความเจ็บป่วย พ่อก็ขอขอบคุณนะครับที่ช่วยในการดูแลผู้สูงอายุ และมีนโยบายศูนย์ชีวาภิบาลนี้ขึ้นมา
ผู้สูงอายุที่มา ที่นี่นะคะก็จะมีประเมินนะคะว่าจะสามารถให้การช่วยเหลือได้ยังไงได้บ้างนะคะ มีฝ่ายที่ช่วยดูแล้วก็ช่วยคัดมาดูแลรักษาต่อที่นี่ ในเรื่องของการประสานงาน CG เรื่องยาเรื่องการส่งตรวจเนี่ยจะมีการประสานงานระหว่างหน่วยงานของกลุ่มงานปฐมภูมิด้วย และสามารถที่จะโทรสามารถเข้าไป walk in ได้ง่าย ทางโรงพยาบาลเราก็ พร้อมสนับสนุนทุกๆด้านเลยค่ะ
เคยมีประสบการณ์ทำงานมาก่อนเนี่ยค่ะ แล้วพอต่อมาตามหน่วยงานของภาครัฐนั่นที่เขากำหนดไว้ ก็คือเราจะต้องมี CG ไปศึกษาการดูแลอย่างมีมาตรฐาน ก็ได้เพิ่มพูนความรู้ให้กับน้องๆ เราได้ไปทบทวนความรู้ใหม่ๆ ที่มันถูกต้องถูกวิธีผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่เข้ามาก็คือสภาพอ่อนแอ CG ก็จะดูแลประเมินไปเล่าอาการต่างๆ ให้หมอฟังได้อีกทีหนึ่ง ก็เขาก็ได้รับการดูแลที่ถูกต้องแล้วก็ถูกโรคเขาค่ะ
ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสถานชีวาภิบาลที่เราดำเนินการมามีอยู่ประมาณ 57 แห่งทั่วประเทศ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนของภาครัฐ 11 แห่ง อีก 46 แห่งยังเป็นส่วนของภาคเอกชน อย่างศูนย์คามิเลียนเนี่ยค่ะท่านดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้ว ในเรื่องของการเป็นสถานชีวาภิบาลที่จะดูแลคนในชุมชน ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณกองทุนท้องถิ่นด้วย เป็น matching fund ของสปสช กับท้องถิ่น ตอนนี้ท่านก็มาดูแลมากขึ้นในเรื่องของสุขภาพที่อยากจะให้คนในชุมชนสามารถสู้ดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็จากไปอย่างมีคุณค่ามีศักดิ์ศรี
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ